สวัสดีค่ะ ชื่อบูมค่ะ น้ำหนัก 45 ค่ะ สูง 167 มีความรู้สึกยังไงเหรอคะ ก็มีความรู้สึกแบบดีใจและตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของอาจารย์ฟิลิปอะค่ะ เพราะว่าอาจารย์ตั้งตอนเด็กๆก็เป็นไอดอลของหลายๆคนเลย แบบดังตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> จำบูมได้ไหมคะ บูมเป็นนางเอก MV ตอนที่อาจารย์ไปเล่น MV ที่เชียงใหม่ เต้น
ติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ